ควรกินโปรตีนจากแหล่งไหนดีจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คคุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย จากคลิปก่อนหน้าค่ะ เรามีคุยกันไปแล้วเนอะว่าโปรตีนเนี่ยเราควรต้องกินเท่าไหร่น้ำหนักตัวยังไงกินยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอยากรู้ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าเนอะแต่ว่าวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดกันถึงว่าแล้วเราต้องกินโปรตีนจากแหล่งไหนดี จากหมูดีนมดีไก่ดีปลาดี หรือว่ากินจากถั่วหรือกินอะไร เพราะพวกนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นแหล่งที่ให้โปรตีนกับเราอะนะคะคำตอบก็คือว่าให้เรากินให้หลากหลายค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากรดอะมิโนอะค่ะ มันมีทั้งหมดเกือบ 20 ชนิดใช่ไหมคะ แล้วมันก็มีบางตัวที่เป็นกรดอะมิโนจำเป็นไม่จำเป็นต้องรับจากอาหารเข้าไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคือถ้าสมมุติว่าลองคิดสภาพ ตั้งแต่เราเกิดมาเรากินแต่ไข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 ่มา 20 ปี 30 ปี 40 ปี เราก็จะได้ชุดกรดอะมิโนที่มันมาจากไข่เพียงอย่างเดียว แล้วเราก็วันหนึ่งเราก็เปลี่ยนมากินปลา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 เพียงอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะได้ชุดกรดอะมิโนที่มันมาจากปลาเพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นคือจริง ๆ แล้วอะค่ะ เรารู้ว่าแหล่งของกรดอะมิโนหรือว่าโปรตีนคือแหล่งไหนบ้างอะค่ะ ให้เรากินทุกอย่างกินสลับสับเปลี่ยนกันไป เพื่อมันเป็นความหลากหลายของกรดอะมิโนที่เราได้รับมานะคะ แล้วก็ทำให้เราสามารถเอากรดอะมิโนพวกนี้ค่ะ เอาไปใช้ได้อย่างเต็มที่ อย่างพวกเนื้อแดงหรืออะไรที่บอกว่าห้ามห้ามห้ามกัน แต่ถามว่าจริงๆ ควรต้องได้รับไหม ก็ควรต้องได้รับ แต่ควรที่จะต้องจำกัดปริมาณว่ามันไม่ควรเยอะเกินไปแค่นั้นเองค่ะในแต่ละอย่างแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคือคราวนี้เรารู้แล้วนะคะว่าเราจะต้องกินโปรตีนให้หลากหลายชนิดมากขึ้นนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะ ถ้าใครอยากมีสุขภาพดีๆ แบบนี้ค่ะ กดติดตามช่องจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คเอาไว้นะคะ จะมีเคล็ดลับสุขภาพดีแบบนี้มาให้กันอยู่เรื่อยๆเลยค่ะจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คอยากให้คนไทยมีสุขภาพดีทั้งประเทศค่ะ